รางวัลด้วยรางวัลลูกทุ่งแห่งปีด้วย
ขอบคุณครับแม่ นี่รางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี
เอ อ
มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้ายินดีด้วยนะครับแม่แก้วขอบคุณครับ
เครื่องเพชรอะ
เป็นเงินสด
เครื่องเครื่องเพชรอะ
เอ๊ะ ไม่ใช่เป็นแก๊งๆน่าจะเป็นนี่เครื่องเพชรเปิดเนี่ยแม่
เครื่องเพชรอะ เออ เอ๊ะ
อ๋อ ต้องขออนุญาตแม่เรื่องไม่แม่
นั่งแล้วเว้ยนั่งเลย
ไม่นั่งเลยนะ
อุ้ยขวดน้ำหล่น ดูซิอะไรดูซิอะไร
เลือจะออกพบนาโมลา
แม่ถือไม้ให้น้องก่อนแม่ถือไม้แม่แก้วถือไม้ให้น้องก่อนเออ
นี่
<laughs> เครื่องเพชรจริง สร้อยสร้อยสร้อย ทองคำขาว สวยมาก
ให้เกียรติได้ไหมครับที่สองเพลง ขอบคุณครับแม่ อันนี้นะ อันนี้อะไร
ได้ยินจากมะปรางใช่ไหมเลยพูดตาม
พายเอา ขยับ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  อ่ะแทงสูงนะ
แทงสูง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขยับแบบนั้น หนักอยู่นะแม่ หนักอยู่ ฮะ
แม่ถามใคร <laughs> แม่ถามให้เข้าตัวเองทำไมเนี่ย
ขอบคุณครับ ครับผมตามมาขอบคุณครับถ่ายรูปถ่ายรูป